ห่วง คนจะมาฆ่าหมอปลานี่พูดตรงนะ เรื่องต่อไปก็ประเด็นเรื่องพระสงฆ์มั่วสีกา ทำศาสนาเสื่อมหรือไม่เป็นคดีอาญาหรือไม่ นะสึกอย่างเดียวแค่นี้หรือจบเหรือทำไมสำนักงานพระพุทธศาสนา กระทรวงที่ดูแลสำนักพุทธกระทรวงศึกษาหรืออะไรต่างๆเนี่ยทำไมไม่ออกมานะจัดการพระนอกรีตพระมั่วสีกากินเหล้า นะคดโกงเยอะแยะมากมายเนี่ยสำนักพุทธมีไว้ทำไม เราทุบทิ้งดีไหมยุบดีไหมครับพี่น้องว่าไงครับ นะใครเห็นว่าควรจะยุบสำนักพุทธศาสนาทิ้งไปแสดงความเห็นมานะใครเห็นว่าสำนักพุทธทำงานเต็มที่แล้วเอาแสดงความคิดเห็นมานะครับ นะนายกว่าไงครับเนี่ย วันๆเนี่ยต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่หมอปลาเนี่ยต้องไปจับศึกจับศึกจับศึกพระเนี่ย ทำไมสำนักพุทธเนี่ยมีไว้ทำหอกทำดาบอะไรประชาชนก็ถาม นะ มีไว้ทำไม เนี่ยต้องให้หมอปลาเป็นคนไปจับศึกบุกเข้าไปในวัดในอะไรเนี่ยเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางนะ เนี่ยหมอปลาก็สองคนผัวเมียกันน้ำฟ้าเนี่ย การบุกเข้าไปในวัดในอะไรเนี่ยหนึ่งเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางเสี่ยงตีน เสี่ยงลูกปืน ค่าแรงอะไรก็ไม่ได้นะครับเนี่ยหมอปลากับเมียเขาเนี่ย ถ้าเข้าไปแล้วเกิดไม่เจออะไรเลยเนี่ยก็โดนข้อหาบุกรุก นะเคหสถานสองคนขึ้นไป ในเวลากลางคืนติดคุก5 ปีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอปลากับเมียเขาเนี่ยค่อนข้างเสี่ยงที่จะถูกดำเนินคดีเกิดเขาทำงานไม่สำเร็จ ถ้าเขาทำงานสำเร็จมันก็แล้วไป นะครับแล้วก็ไม่รู้อาจจะโดนตีน อาจจะโดนลูกปืนอะไรต่าง นะครับ มีโอกาสสูง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอปลาเนี่ยเสี่ยงมาก นะควรจะทำวินัยกรรมไว้นะถ้าฟังผมอยู่นะหมอปลานะทำวินัยกรรมไว้ทรัพย์สินต่างๆจะยกให้ใครเมียจะยกให้ใครหรือเปล่าเมียยกไม่ได้ไม่ใช่ทรัพย์สิน นะครับเพราะเสี่ยงนะคนอย่างหมอปลานี่เสี่ยงนะครับ การทำงานแบบนี้เสี่ยงมากเสี่ยงทั้งผิดกฎหมายเสี่ยงทั้งลูกปืนตีนนะครับอันนี้ก็ต้องระวัง ไม่มีกฎหมายคุ้มครองอะไรหมอปลาเลยนะครับในการที่จะบุกเข้าไปในตามกุฏิอะไรต่างๆเนี่ย ในเวลากลางคืนหมายก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเป็นเสี่ยงมาก โชคดีที่ทำงานสำเร็จทำงานไม่สำเร็จนี่ก็เหนื่อย นะครับ นะครับพี่น้องประชาชนช่วยกันแสดงความคิดเห็นมานะครับ ช่วยกันแชร์ด้วย นะเข้ามาแล้วก็แชร์ พระนอกรีตบางคนเป็นเจ้าวาดนะครับเป็นเจ้าพนักงานได้เงินภาษีมีตำแหน่งผิดมาตรา157ไหม คือจะผิด57เนี่ย157ก็ต่อเมื่อเป็นกรณีเช่นรับเงินทอนโกงเงินเอาเงินวัดไปใช้เอาเงินวัดไปให้สีกาเอาเงินวัดไปซื้อบ้านซื้อช่องถ้าแบบนี้ก็ติดคุก โกงเงินวัดเงินต่างๆเงินของวัดเนี่ยนะไอ้แบบนี้ติดคุกมาตรา157เหมือนที่ผ่านมาที่เขาจับ พระไปติดคุกจำได้ไหม นะพระรับเงินทอนรับอะไรต่างๆนะ เข้าใจไหมอย่างเงี้ยแต่ถ้าพระมั่วสีกาเนี่ยมันไม่มีกฎหมายเอาผิด ทำอะไรไม่ได้ยกเว้นผู้หญิงก็บอกว่าโดนข่มขืน นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ผู้หญิงที่ไปเข้ากุฏิพระมันก็มีแต่พวกสมยอมเนี่ย นะ บางคนไม่ได้ใส่กางเกงในเลยเข้าไปถึงก็ถลกพลึบพลับพลึบพลับจบเลยอะไรเงี้ย นะครับมันไม่มีกฎหมายต้องแก้กฎหมายว่าพระดื่มเหล้าต้องติดคุก นะครับอันนี้ก็เล่ามานี่คนถามมาแล้วก็ตอบนะ อาจารย์เชื่อหรือไม่ว่ามีการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งของพระ ถ้าถามผมส่วนตัวผมเชื่อนะ ผมเชื่อว่ามีการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งพระเหมือนกับการวิ่งเต้นตำรวจเนี่ยผมก็เชื่อ วิ่งเต้นข้าราชการก็เชื่อวิ่งเต้นเป็นรัฐมนตรีก็เชื่อ พอวิ่งเต้นไม่ได้ก็ด่ากันที่หายเลย บางคนต้องแยกตัวมาตั้งพรรคใหม่เพราะอะไรเพราะต่อรองแล้วไม่ได้รัฐมนตรีแล้วกูจะให้กูอยู่ไปทำหอกทำดาบอะไรนะ ผมเชื่อมีการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งพระนะผมเชื่อนะแต่มีจริงหรือไม่ผมไม่กล้ายืนยันเดี๋ยวมันเพราะไม่มีหลักฐานแต่ผมเชื่อ นะครับ เพราะฉะนั้นพระอะไรต่างๆที่มียศมีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะน่ากราบไหว้เท่าไหร่หรอกความคิดผมนะสำหรับบางรูปนะ บางรูปเนี่ย นะมียศมีอะไรเนี่ยไม่น่ากราบไหว้บางรูปแต่ผมไม่บอกว่าใคร นะครับ นะเนี่ยมีคนถามมาเนี่ยผมก็เชื่อนะ นะครับเชื่อเลย นะ นะครับนะครับ ให้หมอปลาไปดูแลแต่งตั้งหมอปลาเป็นผู้อำนวยการสำนักพุทธได้ไหมครับก็ดีนะครับเป็นความคิดดีเราก็แต่งตั้งหมอปลาเป็นผู้อำนวยการสำนักพุทธศาสนา นะครับหลังจากนั้นก็ให้ไปปราบพวกเนี้ย พระมั่วสีกาก็ดีนะ นะคือผมเป็นห่วง หมอปลา นะครับเป็นห่วงมากเพราะลูกหมอปลานี่ก็ลูกความเก่าผม เป็นห่วงมาก นะครับ นะกลัวยังไงไหมครับกลัววันหนึ่งเนี่ยเขาโกรธแค้นเนี่ยเข้าไปสึกพระสึกอะไรลูกศิษย์ลูกหาเขาเยอะผลประโยชน์เยอะเจ้าวาดแต่ละคนมีผลประโยชน์เยอะค่าเช่าที่เงินทำบุญก่อสร้างเงินบริจาคเงินกองกลางมันเยอะมาก ห่วง คนจะมาฆ่าหมอปลานี่พูดตรงนะ โดนยิงโดนกระทืบเสี่ยงนะครับหมอปลาอย่าประมาทเป็นห่วงเพราะคนดีๆเนี่ยบางทีมันก็ไง นะครับมันเสี่ยงอาจจะอยู่ได้ไม่นานเนื้ออะไรต่างๆนี่หมอปลาก็ต้องระวัง มันมีโอกาสจะโดนลูกปืนนะครับมันเสี่ยงนะครับ นะคนที่เขาโกรธแค้นเสียผลประโยชน์เนี่ยก็ถือว่าหมอปลานี่เสียสละ นะครับต้องทำประกันชีวิตไปเยอะหน่อยหมอปลา นะครับไปไหนมาไหนเนี่ยประมาทไม่ได้นะผมบอกให้นะอย่านะครับ คนมันเสียผลประโยชน์เยอะนี่ก็ฝากไว้นะดูแลตัวเองด้วยจุกรู นะ นะครับ ว่ากันไปผมเลิกทำบุญกับพระนานแล้วครับ ส่วนมากทำบุญกับโรงพยาบาลครับ ก็ไม่เป็นไรครับพระดีๆยังมีอีกเยอะ นะพระเลวๆก็แค่บางรูป เพราะฉะนั้นก็อย่าไปเหมารวม ตำรวจส่วนใหญ่เป็นคนดีตำรวจชั่วๆแค่บางคน นะครับอันนี้ก็ฝากไว้วันนี้ก็มีปัญหาคดีดังครับ ที่จังหวัดเพชรบุรีก็ปรากฏมีอัยการ โดนตำรวจขู่ อัยการสั่งให้ตำรวจสอบเพิ่มตำรวจไม่พอใจก็เลยส่งข้อความไปข่มขู่อัยการอัยการก็ไปร้องอัยการสูงสุด นะขอกำลังคุ้มครองกลัวจะเป็นอันตรายต่อชีวิต นะก็คือพูดง่ายกลัวโดนกระทืบว่างั้น นะครับวันนี้ก็มีข่าวมาก็ปรากฏผมก็ได้สอบถามแหล่งข่าวก็ปรากฏว่าตำรวจคนนี้ร้อยตำรวจเอก อยู่ที่โรงพักแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบุรีพนักงานสอบสวนเนี่ยที่ไปส่งข้อความอะไรต่างๆข่มขู่อัยการเนี่ย สำนักงานตำรวจแห่งชาติแจ้งว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้า เขาเลยมีพฤติกรรมแบบสองขั้วพูดง่ายๆมีพฤติกรรมแปลกๆก็ไปข่มขู่อะไรต่างๆเนี่ย แต่เขาก็ปฏิเสธนะว่าเขาไม่ได้ทำแต่ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็ได้สั่งย้ายไปแล้ว นะครับมันก็น่ากลัวเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นสมัยนี้ก็มีทั้งคน อะไรเขาเรียกอะไรแพนิคนะคือคนที่มีกลัวจัด คนซึมเศร้า นะก็น่ากลัว คนที่มีอาการทางจิตอะไรต่างๆเยอะแยะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับสมัยนี้นะครับน่ากลัวนะครับ นะน่ากลัวน่ากลัว อัยการโดนข่มขู่ไปสั่งสอบเพิ่ม เราก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะก็ว่าไปก็น่ากลัว นะโดนข่มขู่การข่มขู่ว่าจะทำร้ายก็หมายถึง นะ ความจริงที่มาก่อนเวลาหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ขู่แล้วมักจะเป็นจริงขู่จะยิงเสร็จสักพักมันก็มายิง นะมันก็น่ากลัวนะทำอาชีพนี้นะผมเป็นทนายความเนี่ยเวลาไปว่าความเนี่ยผมจะไม่เยาะเย้ยคู่กรณีฝ่ายตรงข้ามไม่ว่าแพ้หรือชนะ เพราะเราเป็นแค่ทนายความเราจะไม่ทำตัวเป็นตัวความอันนี้คือหลักของผมนะในการใช้ชีวิต นะครับ นะครับ นะครับจุกรู นะครับจุกรูจุกรู นะครับ นะครับนะ นะครับมีอะไรไหมครับ นะเรามีเรื่องอะไรนะครับยาบ้าหาย 200,000 เม็ดนี่เรื่องใหญ่นะครับ ตำรวจสอบสวนเร็วๆแล้วก็รีบไล่ออกจากราชการถ้าทำผิด นะครับแล้วก็เอาติดคุกติดตารางไปอย่านาน นะเรื่องร้ายแรงมากของผมนี่ก็รออยู่นะครับเขาก็บอกว่าตำรวจเอา เรียกเงินล้มคดีแล้วก็เสร็จแล้วก็ยาบ้าหายวันนี้มาร้องเรียนมานี้เหมือนกันผมบอกเอาหลักฐานมา เดี๋ยวผมจับให้ส่งให้ทุกช่องเลยจะส่งโหนกระแส นะโหนกระสือส่งไทยรัฐอมรินทร์ช่องวัน นะช่อง7ช่อง8ผมส่งให้ได้หมดไม่ต้องห่วงครับเนชั่น นะครับใครมีคลิปมีอะไรต่างๆขอให้เป็นเรื่องจริงส่งมาเดี๋ยวผมส่งให้หมด นะส่งให้พรรคพวกเนี่ยเป็นคนแฉผมไม่ต้องแฉแล้ว นะผมรอกระทืบซ้ำอย่างเดียว สำหรับคนที่ทำชั่วทำเลวผมจัดให้ นะเพราะว่าผมแก่แล้วอยู่เบื้องหลัง นะสามีฟ้องหย่า ทั้งที่ เป็นคนไล่เราออกจากบ้านทำไงดีก็สู้คดีนะครับหาทนายสู้คดี เราไม่ทำผิดไม่มีเหตุหย่าจะมาฟ้องหย่าได้ไงเหตุหย่าก็อยู่ในมาตรา1516ประมวลกฎหมายแพ่งเข้า Google นะแล้วพิมพ์คำว่ามาตรา1516เหตุหย่า นะมีประมาณ10 12หรือ14เหตุหย่านะไม่ต้องกลัว นะจ๊ะ นะไม่ต้องกลัวนะจ๊ะนะครับมีถามมานะครับต่อไป นะครับ ว่ากันไปนะครับ สบายสบายนะครับ